สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map เมื่อกี้เลยนะ ก็คือ map ที่ผมเปิดเมื่อกี้ อุ้ย ไม่เหมือนเกมอื่นเลยอะ อ๋อเป็นเพลง เพิ่มเพลงเลยสิจ๊ะ อืม อันนี้คือเรา หืม เป็น obby นะ เอ๊ะ ไฟไหม้สินะ A new job โอ้นี่จุด save เป็นไฟ The door I อะไรประดับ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  เหมือนให้เราหากุญแจใช่ไหม ก็นี่ไง กุญแจ คลิก คีย์เอาหลายๆอันเลย เราไปกันดีกว่าทุกคน ว้าว นี่เราออกมาแล้วนี่นะ I button we can do อุ้ย โอ้วิ่งเร็วด้วย เฮ้ย เราต้อง ไปไหนอะ ไป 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 หลบ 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 เฮ้ย เราต้องไปตรงไหนอะ ชิดขอบไว้ก่อน ไปตรงไหนเดี๋ยวก่อน ต้องไปไหน เอาเพื่อนตาย สวยแหละ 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 สวยละ อุ้ย แล้วเราต้องไปตรงไหนอะ เฮ้ยเพื่อน อย่าบอกนะว่าเราต้องไปตรงนู้น น่าจะใช่แน่นอน นั่นไง ว่าแหละ ไปผิดทาง โอ้ มีคน ปั่นจักรยานด้วย อือหือ การปั่นจักร ฮะ เราขี่จักรยานไปเลยได้ไหม โอเค one two three ก็อยู่ตรงกลางไปเลยสิ นี่อยู่ตรงกลาง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เราต้องเดินอย่างเดียว ห้ามกระโดด ฮึบ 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 เอาอันนี้ห้ามไป เฮ้ย อ้าว จุดเซฟ อ้าว ตรงนี้เขาไม่ให้ไป แสดงว่าเราต้องไปข้างใน อะไรอะ เฮ้ย นี่เราเข้ามาข้างในแล้ว <laughs> ทำไมแขนเป็นงั้นน่ะ เฮ้ย เออ ไฟ ไฟ อ๋อ อ๋อ เขาให้ดับไฟเหรอ น่าจะใช่แน่นอน โอ้โห ได้ชุดมาแล้ว เออ อะ แต่ปัญหาคือหมวกสอน หมวกสองชั้นปะเนี่ย มีตู้นี้ด้วยอะ บัตเทิลอะไร เดี๋ยวนะ เราต้องไปตรงไหน อ๋อ นี่ไงมันมีทาง ฮะ ฮึบ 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 อ้าว หวัดดี I am อ๋อ ชื่อบิลลี่ บิลลี่ บิลลี่ ใช่ไหม ชื่อบิลลี่ เราห้ามโดน เด็ดขาด เพราะว่า คือเดี๋ยวนะ มันไม่ ทำไมเราโดนแล้วตาย เออ สงสัยจัง สงสัยมันขึ้น สงสัยมันเป็นมีเชื้อรา เชื้อราทำให้ตาย เชื้อราสายพันธุ์โควิด จนติดโควิดตาย เออ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้โห หลายครั้งเกิน อื้อหือ แล้วเสียง เออ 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 We button not the ฮะ เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เกือบตายเลยอะ ขอวิ่งสักหน่อย เออ เออ แล้วเราต้องไปตรงไหน ต้องฟิตเฟิร์มร่างกาย คือคนเนี้ยเขาบ้าไปแล้วอะ ก็คือยกน้ำหนัก ประมาณ หนึ่งพัน เก้าร้อย แปดสิบเจ็ด I am very sorry for โอ้ย อ่านไม่ทัน This here is just about about ไม่ทัน สลามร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 าม มัน มันพักกติ เออ เออ โอเค โอเค ดี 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 เฮ้เฮ้ โอ้ย หมุนรอบๆ อ๋อ สงสัยคงจะ เออ ปึ๊บ แล้วก็ ตายอีกแล้วอ่ะ เป็นไรเนี่ย ตายหยุดได้อ่ะ ผิด ผิดทาง นี่เล่นในคอมนะเนี่ย ทำไมมัน เฮ้ย โห ทำไมมันมีสลามด้วยสงสัย เราตรงนี้ เราหนีออกไปเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องเจอเรื่องบ้าๆพวกนี้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ คือปัญหาคือมันเป็นอย่างนี้ไง ฮึบ ฮึบ เออผิดด้าน ผิดด้านอะ เอ้า ปึ๊บ อุ้ย ต้องกระโดดแบบ จังหวะ หนึ่ง กระโดดไปโดนเหรอ หนึ่ง โอ๊ย โอ๊ย แล้วมันต้องแบบยังไงเนี่ย อ่าผิดด้านอีก เออ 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 โห มันถึงจุดเซฟ มัน มัน มันจะเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ อือหือ ก็มองไม่เห็นน่ะ เราจะให้ทำยังไงอ่ะ อุ๊ย ตื่น ตื่น คือสะดุดล้มตายใช่ไหม ถึงก็ว่าอยู่ทำไมโดนแล้วตาย <laughs> สะดุดล้มตาย แล้ว เรื่องแล้วเรื่องที่แบบไฟไหม้อะไรมันมาเกี่ยวอะไรกับผู้กันกับ พวกสีอะไรด้วยเนี่ย งง ตายทุกที ตายทุกที โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โอ้ เล่นยากซะเหลือเกินเกมนี้ เฮ้ย